หลังจากคู่แรกผ่านไปทีมคลองเรือมหาสนุกก็ส่งคิวมาประลองกับการ์ตูนจากทีมสามสหายผจญต้นน้ำในรอบที่2นี้ครับซึ่งคิวเลือกต้นกาแฟในขณะที่การ์ตูนเลือกต้นทำมังเดี๋ยวมาดูกันว่าทักษะในการสื่อสารของทั้งคู่เป็นอย่างไรครับ ตื่นเต้นไหมครับการ์ตูน
ตื่นเต้น
มั่นใจแค่ไหน
50-50ครับ
50-50 ครับ30 วินาทีจากนี้อธิบายให้เต็มที่ครับเริ่ม
เป็นสีขาวด่างๆครับ เอาใช้แทนสัตว์ได้ตำได้ครับ ใบก็เป็นรูพุนๆครับเหมือนโดนหนอนกัดแซะครับ แล้วก็เป็นพื้น ชั้นที่3
หมดเวลา เอาละสิลุงชาญ ผมหนักใจแทนเลย
โจทย์ยากแล้วเนี่ยโจทย์ยากแล้ว ชั้นที่3ใช่ไหม ใบพรุน
ใบพรุน
อะไรใบพรุน
ส้มโอ
ผิดครับ
ผิด แย่แล้ว แย่แล้วการ์ตูนจริงๆเราไปหาต้นอะไรมาครับการ์ตูน
ทำมังครับ
เอ๊ลุงชาญครับอย่างต้นคำมังเนี่ยฮะ ควรจะอธิบายยังไงดี
ใบมันแข็งมีกลิ่น ที่เหมือนแมลงชนิดหนึ่ง ก็พอจะรู้แหละนะ
ที่สำคัญคือ
ครับ
มีกลิ่นเหมือนแมลงชนิดหนึ่งแต่พอดี
ครับ จะจับได้
การ์ตูนสื่อความหมายว่ากลิ่นแทนสัตว์ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
มาลุ้นกันที่ตาของคิวบ้าง เป็นไงเห็นเพื่อนตอบผิด อย่างนี้เนี่ยรู้สึกไงบ้างคิว
กดดันเลยครับ
กดดันเลย <laughs> อ่ะเริ่มครับ
งงเลยครับ มีดอกเป็นสีขาวครับ แล้วก็มีใบห้อยออกมาครับ เวลาเมล็ดจะออกครับ จะออกหลังจากดอกครับ จะออกมาเป็นเม็ดๆครับ ชาวบ้านแถวนี้เอาไปตากครับแค่นี้
หมดเวลาครับ ค่อนข้างละเอียดนะ
ค่อนข้างชัดมากแล้วก็ รู้จัก เลือกพืชซึ่งมีจุดเด่น ที่ทุกคนนึกได้ นะฮะ
ตอบว่า
ก็ตอบว่า กาแฟ
ถูกครับ
ถูกต้อง เอาละครับมาลุ้นกันที่คู่สุดท้ายระหว่างอุ๊บอิ๊บแห่งทีมคลองเรือมหาสนุกกับวริศจากสามสหายผจญต้นน้ำครับ เดี๋ยวพี่จะ แจ้งคะแนนให้ทราบก่อนนะครับตอนนี้ทีมคลองเรือมหาสนุกได้ไป2คะแนนแล้ว ส่วนทีมสามสหายผจญต้นน้ำ1แต้ม <laughs> เพราะฉะนั้นแต้มนี้นะครับถ้าวลิตตอบถูกแล้วอุ๊บอิ๊บตอบผิดก็จะเสมอกันเลยนะ กดดันไหม <laughs> พร้อมไหมครับ30 วินาทีเริ่มครับ
ก็คือต้นมันจะเป็นอยู่ในขั้นลำดับที่ 4นับจากข้างบน แล้วก็มันจะมีเป็นใบออกมาเป็นแสกๆลูกมันจะขึ้นตรงกลาง ของต้นแล้วก็ใบมันจะแข็งแล้วก็ตรงปลายมันจะแหลม ส่วนผลมันก็จะเป็น ผลเป็นวงรี เป็นลักษณะข้างนอกเป็นสีเขียว
หมดเวลาครับลุงชาญ <laughs> พอจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่ในหัวบ้างไหมครับลุงชาญ
โจทย์ยากนะเนี่ยโจทย์ยาก
แย่แล้วอุ๊บอิบลุงชาญบอกว่ายาก
พืชมันมากหรือเปล่าไม่รู้นะลุงชาญอาจจะจำหมดไม่ได้
จำหมดไม่ได้
ตอบว่า
ตอบว่า
มะเขือพวง ถูกไหมครับ
ไม่ถูกนะครับโอ้โห
ไม่ใช่ที่ตอบ
สรุปแล้วคือต้น
สับปะรด
จะเห็นนะว่าปิ๊งแวบแรกของอุบอิบเองเนี่ยเขาคิดถึงต้น น่าเสียดายอย่างเดียวก็คือว่าอุบอิบมีปิ๊งแวบแรกที่ดี มีไหวพริบในการเลือกแต่ถ่ายทอดไม่หมดที่สำคัญคือไม่สามารถถ่ายทอดหัวใจของมันเนี่ยออกไปสู่ผู้ฟังได้ เพราะถ้าพูดคำว่าผลของมันเนี่ยมีตาเยอะเลยรอบตัวเลย ไม่มีทางทายผิดนะฮะทายถูกแน่นอนฮะ
เอาละสิครับสามสหายผจญต้นน้ำมีสิทธิ์ตีเสมอครับงานนี้ขึ้นอยู่กับวริศคนเดียวแล้วครับถูกคือเสมอผิดคือแพ้สำหรับทีมสามสหายต้นน้ำพร้อมไหม30 วินาทีจากนี้เริ่มเลยครับ
ลำต้น ผอม สูง ใบ เล็ก แต่ใบไม่แหลม เป็นต้นชั้นที่หนึ่ง จากบนลงล่าง
อะไรเติมไหม
ไม่มีลูกไม่มีผล
หมดเวลา <laughs> ไม่มีลูกไม่มีผล ต้นสูงอยู่ชั้นที่หนึ่งนะครับลุงชาญครับ <laughs> จากที่น้องอธิบายมาเป็นยังไงบ้างครับลุงชาญ
นึกไม่ออกเลยนะ
นึกไม่ออกเลยวันนี้ <laughs> แย่แล
นึกไม่ออกเลย
้ว
หมาก
คำตอบคือ คำตอบสุดท้ายของวริศจะถูกต้องหรือไม่เดี๋ยวให้เพื่อนร่วมทีมมาร่วมลุ้นกันด้วยครับหลังจากที่พวกเรานะครับได้ผ่านการแข่งขันอย่างเข้มข้นและก็ดุเดือดนะครับพี่จะสรุปคะแนนให้ฟังนะครับ คู่แรกนะครับน้องทรายแข่งกับน้องท็อปผลปรากฏว่าตอบถูกทั้งคู่คะแนนเสมอกันคู่ที่สองการ์ตูนตอบผิดคิวตอบถูกนำไป2-1และคู่ที่3นะครับทีมคลองเรือมหาสนุกเป็นน้องอุ๊บอิบสามสหายผจญต้นน้ำเป็นน้องวริศ2-1เลยนะปรากฏว่าน้องอุ๊บอิบตอบผิด ส่วนน้องวริศตอบ ผิดเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นคะแนนตอนนี้ก็คือคลองเรือมหาสนุกนำ2-1เป็นฝ่ายชนะครับ รับไป หนึ่งต้นไม้ เอ๊ชูหน่อยเลย น้องๆคงสงสัยใช่ไหมครับว่าต้นไม้ที่วริศอธิบายคือต้นอะไรคำตอบก็คือต้นเพกาครับซึ่งถ้าจับลักษณะเด่นของต้นเพกาได้นั่นคือลำต้นสูงยาวฝักมีลักษณะแบนยาวก็จะทำให้ผู้รับสารเข้าใจได้มากขึ้นครับซึ่งการทดสอบทั้งหมดในวันนี้สะท้อนให้เห็นว่าหัวใจของการสื่อสารคือการจับใจความสำคัญของสิ่งที่เราต้องการจะสื่อออกไปให้ได้และถ่ายทอดออกมาด้วยถ้อยคำง่ายๆไม่ซับซ้อนเท่านี้การสื่อสารของเราก็จะสำเร็จผลครับ
ตอนหน้าห้ามพลาดนะคะกับเกมการแข่งขันที่สุดแสนจะเผ็ดร้อนค่ะเพราะว่าเด็กๆนั้นต้องพบกับยุทธภูมิกระทะแตกตะหลิวหักพวกเขาต้องมาแข่งขันประชันฝีมือในการทำอาหารกันงานนี้จะเปรี้ยวหวานมันเค็มหรือว่าจะแซ่บกันสักแค่ไหนตอนหน้าห้ามพลาดเลยนะคะและสำหรับวันนี้ทีมงานพลเมืองเด็กต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ยุทธภูมิกระทะแตกตะหลิวหัก ขอต้อนรับน้องๆทั้งสองทีมครับ
สามสหายผจญต้นน้ำ